สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ ช่องพี่หมอดูได้ทุกเพศทุกวัยแทนเพศกันเอาเองได้เลยนะคะ ถ้าเชื่อในศาสตร์ของไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ไม่เคยโกหกใคร ไม่ตอบเอาใจใครนะคะ เขาค่อนข้างจะมีความขลังและความลึกลับในตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นคำทำนายมักจะตรงและแม่นยำต่อหน้าผู้ที่รับฟังคำทำนายค่ะ ช่องพี่หมอทำนายดวงเป็นดวงโดยรวมนะคะ คือดวง random เรียกง่ายๆคือดวงสุ่มนะคะคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกท่านเลย ให้ดูเพื่อความบันเทิงเป็น guideline เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตค่ะ ดึงดูดแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นนะคะ ต้องขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะคะ ที่เม้นไลค์แชร์นะคะ หรือคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับช่องพี่หมอเสมอมานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่หมออ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ขอให้ทุกคนรับชมรับฟังอย่างมีความสุขนะคะ ขอคนที่มีพลังงานตรงกันกับพี่ไพ่นะคะ แล้วก็มีพลังงานบุญสัมพันธ์กันวาสนาถึงกันกับพี่หมอนะคะ ให้เราได้มาเจอพลังงานไพ่ที่ดีๆ พร้อมแนวทางเป็น guideline ให้กับคุณนะคะอ่าแล้วก็ขอคนที่เจ้ากรรมนายเวรปลดปล่อยมาแล้วนะคะ ได้รับพลังงานดีๆนั้นไปตรงๆ โดยที่ไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวางทั้งสิ้นนะคะ เข้ามาแล้ว relax พลังงานนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน หายใจเข้าหายใจออกลึกๆสามครั้งนะคะอ่าอธิษฐานนะคะอ่าเป็น random หัวข้อที่ว่า รางวัลพิเศษนะคะ ที่จักรวาลกำลังจะนำส่งให้กับคุณ นั่นคือรางวัลพิเศษใดนะคะ พี่หมอขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างณช่วงนี้เวลานี้นะคะ ฝากติดตามเม้นไลค์แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นค่าครูกำลังใจกับช่องพี่หมอด้วยนะคะ ขอพลังงานของคุณ ว้าว The Fool พลังงาน The Fool คือพลังงานของลัคนาราศีกุมได้ด้วยนะคะ เป็นพลังงานของหมายเลขศูนย์ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การได้รับอิสระนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิต การเงินก็เช่นกันนะ เป็นการเงินของเขาเรียกว่ามีอิสระในการใช้เงินในการใช้ชีวิต ได้ออกจากที่จุดที่มันอึดอัดลำบากใจเนี่ยอยู่ในเกณฑ์การท่องเที่ยวหลั่นล้า เดินทางรอบโลกท่องเที่ยวนะคะ ต่างต่างถิ่นแดนไกลได้ด้วยเช่นกัน เป็นพลังงานของการได้โลดแล่น โลดโผน ผจญภัย ชีวิตจะมีอิสระมีความสุขมากขึ้น คุณกลับมาเป็นคนที่คุณเองเป็นคนที่สดใสร่าเริงเบิกบานนะคะเนี่ย อะไรที่มัน toxic อยู่กับคุณได้ไม่นานหรอกค่ะ เป็นพลังงานของคนที่แบบตื่นรู้แล้วก็เคลียร์พลังงานลบนั้นได้เร็วมากเลยนะคะ อะไรที่มันรู้สึกอึดอัดลำบากใจ หาทางออกให้กับชีวิตไม่ได้ หรือผิดหวังเสียใจ สิ่งเหล่านั้นจะอยู่กับคุณได้ไม่นานค่ะ คุณเป็นคนที่ หันมาร่าเริงแจ่มใสเบิกบานได้อย่างเร็ว เพราะอะไรรู้ไหม คุณเป็นพลังงานของการที่ใช้ชีวิตไม่ประมาทอีกต่อไปแล้วค่ะนะ เป็นพลังงานที่อยู่ในเกณฑ์การแบบไม่ไม่ประมาทไม่เสี่ยงกับอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณต้องลำบากกายลำบากใจ เป็นพลังงานของชีวิตอยู่ในช่วงการหลั่นล้าเบิกบานนะคะ อิสระทางด้านการใช้เงินการใช้ชีวิตการเริ่มต้นชีวิตใหม่สูงมากเลย พลังงานเดทจริงด้วยค่ะ พลังงานหมายเลขสิบสามลัคนาราศีพิจิก ลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีพิจิก การจบบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เนี่ยพลังงานถ้าคุณแบบเหมือนเดินทางขอพรตะไคร่น้องกุมารอย่างเงี้ย ก็ได้ด้วยเช่นกัน หรือพลังงานของทำบุญให้กับบรรพบุรุษ ถวายพระดิบผ้าขาวลงศพมูลนิธิคนเป็นคนตุยอย่างเงี้ยค่ะ จะนำพาให้คุณได้แบบเหมือนเสริมดวงเสริมพลังให้กับคุณมากยิ่งขึ้น คุณเป็นพลังงานของการที่ได้ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ พลังงานของการเป็นโสดก็คือโสดสนิทไปเลยอะหรืออาจจะเป็นพลังงานของพึ่งหย่าร้าง เป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้ด้วยเช่นกันนะคะอ่าแต่ถ้าไม่ไม่ fix ตรงนั้นเลย คุณเป็นพลังงานของคุณกำลังได้จบบางสิ่งบางอย่างบางเรื่อง เพื่อที่จะได้รับชีวิตใหม่นะคะ เป็นเป็นชีวิตเหมือนเป็นเป็นคนตุยแล้วเกิดใหม่ลักษณะแบบนี้ได้เลยนะคะ พลังงานของรู้สึก flow รู้สึกสบายมากขึ้น ได้ยกภูเขาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่หนักอกหนักใจออกจากตัวคุณไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เนี่ยอาจจะทำงานด้านเหมือนการเดินทางทางเรียกว่าอะไร export import นะคะดีลกับชาวต่างชาติทำงานโลจิสติกนะหรือแม้กระทั่งทำงานด้านเหมือนการประมงการเดินเรือได้ด้วยเช่นกัน ที่สำคัญเกี่ยวกับการเดินทางนี่ก็เยอะเช่นกันนะคะ Airport ในสนามบินอย่างนี้ได้ด้วย หรือเป็นแพทย์จิตแพทย์ทำงานด้านเกี่ยวกับเหมือนขายอุปกรณ์สินค้ามือสองได้ด้วยเช่นกันโรงรับจำนำหรือแม้กระทั่งขายประกันอะไรอย่างเงี้ยก็ชีวิตของคุณแบบอยู่ในเกณฑ์กันเนี่ยรับราชการตำรวจทหารได้ด้วยเช่นกัน เป็นพลังงานของการได้แบบ ตุยแล้วเกิดใหม่นะคะ พลังงานของคุณว้าว judgment คุณจะได้รับข่าวสารที่ดี เบื้องบนเขา judge ตัดสินมาให้กับคุณ พลังงานหมายเลข ยี่สิบ judgment เนี่ยลัคนาราศีพิจิกได้ด้วยเช่นกันนะคะเนี่ยการร้องขออธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาล จักรวาลเทวดาเป่าแตรคุณจะได้รับพลังงานใหม่ สิ่งใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ นี่พี่หมอเช็คพลังงานของคุณ คุณดูสิคะ เทวดาเป่าแตรนะคะ การได้แบบ ได้พบเจอรัก ถ้าเป็นความรักเนาะ เป็นรักที่คุณได้ร้องขออธิษฐานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ได้ด้วย เป็นพลังงานของรักในอดีตชาติ ภพชาติปางก่อน จะได้พบเจอรักครั้งสุดท้าย เข้ามาในชีวิตของคุณ มาดูแลฝากผีฝากไข้กัน ไปดูแลกันแบบยืดยาวถาวรนิจนิรันดร์ ดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่าได้ด้วย คุณอาจจะปรารถนาในเรื่องของตรงนี้ แม้กระทั่งใครปรารถนา ใครตกงาน ใครว่างงานนะคะ ก็จะได้รับข่าวสารที่ดีจากทางไกลนะ การเรียกตัว เนี่ยทำบุญพระดิบพระขาวลงศพ ทำบุญให้กับคนที่เป็นเด็ก เด็กกำพร้า เด็กพิการนะคะ หรือไม่ก็อุปกรณ์ทางด้านการแพทย์นะ คุณจะได้รับชีวิตใหม่ที่ค่อนข้างที่จะ มีความสุขมากๆเลยอะนะคะ พลังงานของแปดดาบ เนี่ย อะไรที่มันรู้สึกว่ามันมืดแปดด้าน มันคลุมเครือนะคะ อ่า มีเกณฑ์การแบบคิดที่แบบจะตัดจบจากบางสิ่งบางอย่าง บล็อกปิดกั้นความรู้สึกเหล่านั้น คุณเหมือนอะไรที่มันเป็น toxic ของคุณแล้วคุณขอปลีกวิเวก ไปเป็นการรักตัวเอง ไม่เปิดรับพลังงานลบๆนั้นเข้ามาหาตัวคุณอีกต่อไป สิ่งที่คุณคิดนะ อะไรที่เข้ามาแล้วทำให้คุณอึดอัดลำบากใจนะนะธาตุลมเมถุนตุลกุม พี่หมอขอดูอีกใบหนึ่ง คุณจะได้แบบตัดจบสิ่งเหล่านั้นไป จะได้รับสิ่งใหม่โอกาสใหม่มาแทนคุณอัศวินเหรียญธาตุดินมังกรพฤษภกัน รอใครเดินทางมาพบมาเจอก็จะมีคนได้เดินทางมาให้กำลังใจคุณ หรือแม้กระทั่งการรอคอยที่แบบรับ สิ่งที่คุณลงทุนไป แล้วคุณคิดว่าคุณไม่ได้รับมาเนิ่นนานแล้ว อาจจะตั้งแต่พฤศจิกาที่ผ่านมากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ด้วยหรือประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วสิ่งที่คุณรอคอยตรงเนี้ยจะเป็นเวลาของคุณโอกาสของคุณแล้วค่ะ คุณจะได้รับสิ่งนั้น เห็นไหมคะ พลังงานสวยงามมาก คุณจะได้รับใครมาช่วย support ลงทุน การเงินการทองให้กับคุณ คุณจะได้รับสิ่งนั้นที่แบบ คุณอาจจะเคยร้องขอจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว เนี่ยถ้าคุณทำบุญเพิ่มเติมให้คนที่แบบพิการทางสายตานะคะ หรือทางพิการสายตาพิการหูอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้รับสิ่งนั้นด้วยทำบุญลงทานเนี่ย คุณจะได้รับแบบรวดเร็วทันใจของคุณได้เช่นกัน สิ่งที่คุณคิดว่าเอ้ยมันมันคงจะไม่มาแล้วแหละ โอกาสของเราจะไม่ได้สิ่งนั้นแล้ว แต่คุณได้รับนะ เนี่ยอาจจะรอคอยการ support กัน ใครช่วยเหลือลงทุนคุณอยู่จากคนที่ผิวขาว อายุประมาณเนี่ยนะคะ ยี่สิบห้า บวกขึ้นไปถึง สามสิบห้า บวกได้ด้วยเช่นกัน เป็นพลังงานของมาได้ทุกที่ทุกเวลา การลงทุน การรอคอยการผลิดอกออกผลผลกำไร ในส่วนตรงนี้คุณจะได้รับสิ่งนั้นด้วย ได้รับชีวิตใหม่ การเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างข่าวสารที่ดีให้กับคุณนะคะ สิ่งที่คุณคิดว่ามันมืดแปดด้านทุกอย่างปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายได้ จะมีทางออกที่ดีมาให้กับชีวิตของคุณ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ขอสับไพ่ต่อเลยเนาะ เป็นพลังงานที่ดีงามมากนะคะ เป็นพลังงานของได้รับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ แม้กระทั่งรอในเรื่องของการเงินการงานเนี่ย เปิดทางให้กับคุณนะคะ ทำบุญเพิ่มเติมตามพลังงานหน้าไพ่แนะนำไป นะคะ เสริมดวงให้กับคุณไป ขอดูรางวัลพิเศษนะคะ ที่จักรวาลเขาจะนำส่ง กำลังจัดส่งให้กับคุณคือสิ่งใด ว้าว Two of Wands นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ใครรองาน ใครตกงาน หนึ่งถึงสอง เดือน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา คุณจะได้รับ สิ่งนั้นด้วย แม้กระทั่งรอเงินการลงทุนนะคะ หรือรอความรักจากรักทางไกล เดทออนไลน์คุยออนไลน์ คุณจะได้รับสิ่งนั้น คุณจะได้รับข่าวสารที่ดีจากทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศได้ด้วย นะคะ แม้กระทั่งรองานการดีลงานเกี่ยวกับต่างประเทศก็จะได้งานสิ่งนั้น หรือใครที่ตกงานมานาน คุณจะได้รับงานนั้นเข้ามาผลงานใหม่ โปรเจกต์งานใหม่ เนี่ยการพักผ่อนการเที่ยวหยุดนะคะ อาจจะแบบเหมือนเพิ่งลาออกจากงานก็ท่องเที่ยวก่อนหาความสุขให้กับตัวเองก่อน สุดท้ายแล้วคุณจะมีอาจจะเป็นที่เก่าๆก็เรียกตัวคุณกลับไปได้ด้วย เช่นกันนะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบเคยทำงานในสายงานเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ มาช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องตรงนี้ด้วย แม้กระทั่งคุณทำงานเทรดหุ้นเทรดทองการลงทุน นะคะ คุณจะได้รับผลกำไรนั้นเข้ามาหาคุณด้วยนะ มีหุ้นส่วนนะคะ ที่ดีมี partner ที่มาช่วยเหลือในเรื่องของการงานของคุณเด่นชัดมากนะคะเนี่ย สองไม้เท้าเป็นงานทางไกลนะอาจจะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะจากที่ที่พักเดิมอาจจะไปอยู่ที่ใหม่อย่างนี้ก็ได้ด้วยเนี่ยที่เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะรางวัลพิเศษเลยอยู่ในมือของคุณที่จักรวาลกำลังนำนำส่งมาและคุณได้รับสิ่งนั้นด้วย พี่หมอว่าไม่เกินสองสัปดาห์สองอาทิตย์ข้างหน้าด้วยนะคะ หรือช้าสุดเดือนธันวาคมแต่นะพี่หมอเห็นพลังงานของสองวันสองสัปดาห์ได้ด้วยเช่นกันผู้ที่เกิดวันอังคารในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ใบต่อไป ว้าว King of Wands เด่นชัดเลยคือหน้าที่การงานตำแหน่งงานใหญ่โต ถ้าพบเจอรอคนรักก็เป็นรักต่างชาติ เด่นชัดนะคะ อายุได้ตั้งแต่เนี่ยจมูกโด่งเลย เป็นรักทางไกล คนไกลที่จะเดินทางมา support ดูแลคุณนะคะ มีพลังงานของคนที่อายุเท่าเทียมกับคุณก็ได้ด้วยเนี่ยนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า บวกถึง สามสิบ บวกได้เช่นกัน รุ่นใหญ่หน่อย เป็นคนที่มีเสน่ห์เห็นไหมต่างชาติเด่นชัด หรือคนที่ถ้าเป็นคนไทยก็ทำงานต่างประเทศได้ด้วย หรือเป็นรับราชการครูบาอาจารย์ตำรวจทหาร เจ้าของกิจการใหญ่โตได้ด้วย คนนี้เขามีอำนาจบารมีบุญหนักศักย์ใหญ่ด้วยนะ คนที่จะเข้ามา support ช่วยเหลือคุณ หรือคุณรอตำแหน่งหน้าที่การงานที่ผู้ใหญ่ คนใหญ่คนโตที่เป็นผู้ชายเนี่ยอมอบตำแหน่งงานใหม่ให้กับคุณ เขาเห็นผลงานประจักษ์เกิดขึ้นจากตัวคุณได้ด้วยนะคะเนี่ยเรียกตัวคุณกลับไปหรือป้อนตำแหน่งงานใหม่ให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นมีความรับผิดชอบมากขึ้น แต่ตำแหน่งงานก็ก็ตามมาด้วยนะคะ พลังงานของอ่าคิงไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยนะคะ ชัดเจนมากเลยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการปรับเงินเดือน การได้ขึ้นบัลลังก์ได้ได้ตำแหน่งที่ดีขึ้น มียศมี มียศถาบรรดาศักดิ์เขาเรียกว่าอะไร มีตำแหน่งที่ดีงามใหญ่โตนะคะ เป็นถึงการเป็นนักบริหารก็นักบริหารชั้นดีเลย มีโปรเจกต์งานใหม่เข้ามาหาคุณ เนี่ยเป็นติดอันดับโลกติดอันดับประเทศ คุณจะได้รับผลงานนั้นเป็นของคุณด้วยนะคะ โอ้โห เรื่องงานก็ออกมาเด่นชัดมาก รางวัลพิเศษที่จักรวาลกำลังจะนำส่งให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งผลงานสองผลงานขึ้นไปอ่ะ คุณได้รับพร้อมเงินก้อนใหญ่ด้วย นักลงทุนธุรกิจ จะมีคนมาร่วมหุ้นลงทุน หรือการรอคอยเงินก้อนนี้ที่จะมาทำตรงนี้จะผลิดอกออกผลให้คุณได้รับในเรื่องของการงานตรงนี้ด้วย นักธุรกิจเจ้าของกิจการเนี่ยเด่นชัดเช่นกันนะคะ ทุกอย่างมันจะผลิดอกออกผลชี้นกเป็นเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยนะคะ คุณดูสิคะ ไม้คทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับมือคุณเนี่ย เป็นพลังงานขององค์พ่อศิวะพระพระพรหมเจ้าที่ ถ้าคุณกราบไหว้ขอพรจากท่านคุณจะได้รับสิ่งนั้นด้วย น้องกุมารหรือตาไข่อย่างเงี้ยก็เด่นชัดออกมาเช่นกันนะคะ สิ่งใดอีก โอ้โห การรอคอยความรักครอบครัว abundance สุดๆสิบถ้วยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ใครรอ ใครรอคนนี้มา support ดูแลเห็นไหมคะ จะมีเกณฑ์การออกฮันนีมูน การสร้างครอบครัว แม้กระทั่งรอคนรักที่ถูกตาตรงสเปคตรงใจ คุณจะได้รักที่มั่นคง พร้อมหน้าที่การงานด้วย คนคนนี้ถ้าเป็นคนรักของคุณเนี่ย support ดูแลดีมาก เขาเป็นคนที่ ตำแหน่งใหญ่โต เป็นคนใจดี เนี่ยค่ะ คุณถ้าเราการพบเจอครอบครัวเก่า หรือที่เดินทางมาพบเจอกันกับคนรักครั้งเก่าจะมีการหวนกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวของคุณ ก็เป็นไปได้ด้วย ถ้าน้ำมีนกรกฎพิจิกที่สำคัญนะพี่หมอว่า ได้รับการ support จากครอบครัวหรือคนรัก ใครรอการแต่งงานมั่นหมาย การสู่ขอสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นด้วยเห็นไหมนี่คือการสู่ขอกันมามีของกำนัน เนี่ยสู่ขอกันการันตีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณจะได้รักที่มั่นคง ใครรอคอยการยืนยันสถานะ commitment รางวัล พิเศษที่จักรวาลกำลังจัดส่งให้คุณจะได้รับสิ่งนั้นแบบ complete มากๆ ครบทุกอย่างเลยนะคะ งานเงินความรักมาหมดเลยสุขภาพก็ดีขึ้น อะไรที่แบบคิดว่าสุขภาพไม่ดี จะมีเกณฑ์รักษาเจอหมอที่ดี เห็นไหมคะ จะได้รักษาอะไรที่คุณคิดว่าแบบรักษาไม่ได้ สุดท้ายแล้วอะนะคะ อาจจะต้องใช้เงินสักก้อนหนึ่งหรือนิดหนึ่งอะที่ดูแลเพิ่มเติมในเรื่องของสุขภาพตรงนี้ไป แล้วคุณก็กลับมาชีวิตที่สุขสันต์มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลังงานของ Seven of Wands ว้าว คุณเป็นคนที่มีความขยันอดทน นะคะ เบื้องบนเขาเห็นนะคะ เขาสามารถจัดได้ คุณเป็นคนที่มีพลังงานของนักสู้ นักรบ นักไฟที่ดีมาก ที่สำคัญคุณอดทน เก่ง ขยันนะคะ เนี่ย เจ็ดไม้เท้าเนี่ย ใครอาจจะแบบมีอุปสรรคขวากหนามทุกอย่างคุณไม่เคยลดละความพยายามสิ่งนั้นเลย ความพยายามทุกอย่างไม่เคยทำร้ายใคร การพยายามลงทุนลงแรงเห็นไหมคะ ลงทุนลงแรงผลกำไรทุกสิ่งทุกอย่างทั้งความจริงใจหรือการเงินการทองอะเนี่ย คุณจะได้ชัยชนะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์งานที่คุณไฟท์กันมา หรือแบบมีคู่ปรับคู่แข่งมาเยอะพี่หมอเชื่อว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้น มีคนเข้าถึงคุณไม่ได้ พยายามก๊อปปี้ พยายามทำอะไรเลียนแบบคุณอ่ะ เขาทำไม่ได้เท่าคุณ คุณยืนหนึ่ง และคุณจะได้รับความสำเร็จนั้นนะพี่หมอว่าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนี่ยค่ะ ห้าถ้วยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก การเฉลิมฉลองรอคุณอยู่ อาจจะได้ไปเที่ยวเนี่ยท่องเที่ยวต่างประเทศหรือไปเที่ยวภูเขาลำเนาไพรทะเลอย่างเงี้ยค่ะนะ เป็นพลังงานของคุณที่ลักษณะเหมือนจะได้ move on ออกจากอดีตที่มันอึดอัดลำบากใจสิ่งที่เป็นความทุกข์ทั้งหลายนะพี่หมอเชื่อว่าให้คุณทิ้งไปเลยล้างพลังงานลบนั้นออกไปมันเป็นพลังงานลบที่มันไม่ดีต่อตัวคุณนะคะ อะไรที่เป็นอดีตให้มันเป็นแบบเหมือนกลายเป็นบทเรียนประสบการณ์ของคุณไป อย่าไปยึดติดตรงนั้น คุณดูสิคะสองถ้วยลูกโป่งตรงเนี้ยเตรียมการเฉลิมฉลองเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์รอคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดึงตัวเองออกมาจุดที่มันแบบเป็นพลังงานลบ แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยกายลำบากใจเนี่ยค่ะนะคะ ดึงพลังงานตรงนั้นออกไปนะคะ แล้วคุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณเป็นคนที่ไม่ละความพยายามนะไม่ว่าจะเรื่องของความรักเช่นกันจะมีคนพยายามเข้าหาคุณ คุณเป็นคนที่โปรเทคปกป้องตัวเองสูงมาก และไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาหาคุณได้ง่ายๆ ด้วยความผิดหวังเสียใจที่ผ่านมา คุณค่อนข้างที่จะหันมารักตัวเอง เป็นจิตตื่นรู้สูง พลังงานคนที่คุณรักตัวเอง แล้วคุณจะดึงดูดคนที่มีพลังงานที่ตรงกัน mindset ทัศนคติตรงกันเข้ามาหาคุณเช่นกันนะคะ ขอดูสิ ใช่หรือไม่ขอดูเพิ่มเติมอีกหนึ่งใบ แน่นอนค่ะ The Hierophant ปฏิบัติธรรม บางคนก็ออกจากเรียกว่าอะไรนะ เข้าเข้าพรรษาเสร็จสิ้นแล้วออกพรรษาแล้ว คุณจะได้รับการ support ตำแหน่งงานใหม่อาวุโสขึ้น ลัคนาราศีพฤษภมีผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูคุณด้วย ถ้าคุณปฏิบัติธรรมแล้วสิ่งเหล่านั้นแหละค่ะ จะหนุนนำคุณ คุณเป็นคนที่มีสัจจะเนาะ มีสัจจะวาจาประกาศสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะ สอบบรรจุข้าราชการทนายความผู้พิพากษา พี่หมอเชื่อว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้นด้วย เป็นลูกของพ่อแก่พ่อปู่ฤาษีได้ด้วยเช่นกัน พลังงานตรงนี้นะคะ ว้าว การรอเงินเก็บเงินก้อนเห็นไหมคะสี่เหรียญผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ธาตุดินมังกรพฤษภกันออกมาสูงมากเลยอะมีเงินเก็บมีเงินก้อนมีคน support รอคอยการ support จากผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในที่ทำงานได้เลื่อนได้เลื่อนขั้นไปเป็นตำแหน่งอาวุโสมากขึ้น หรือตำแหน่งใหญ่โตมากขึ้น ที่มีคนนับหน้าถือตามีลูกน้องบริวาร อาจจะเป็นเลื่อนขั้นไป ในระดับหนึ่งแหละพี่หมอว่าคุณจะติดอยู่หนึ่งในสามนั้นด้วย หรือเผลอๆเนี่ยคุณขึ้นมาเป็นระดับเป็นผู้นำได้ด้วยนะได้ได้รับเนี่ยหรือใครรอทรัพย์สินมรดกจากคนรักนะคะพินัยกรรมจากครอบครัวคุณจะได้รับสิ่งนั้นด้วยนะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในธาตุดินมังกรพฤษภกัน แม้แต่เป็นเรื่องของความรักเนี่ยมีคนรักแท้ทางอดีตชาติของคุณได้เข้ามาในชีวิตของคุณมา support คุณนะรอการ support จากรักที่เป็นต่างวัย หกถึงสิบ ปี คุณจะได้รับสิ่งนั้นด้วย และที่สำคัญพี่หมอกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานที่เป็นผู้ชายอะนะคะลัคนาราศีพฤษภหรือเป็นคนที่อายุประมาณเนี่ย สามสิบบวกผมแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะที่คอยแบบอยู่เคียงข้างคุณอะผิวขาวนะอาจจะมีเกณฑ์กันได้แบบเหมือนพากันได้รับงานเพิ่มหรือได้รับตำแหน่งงานเพิ่มไปด้วยกันมีชื่อเสียงถ้าใครต้องการที่จะมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานพี่หมอว่ามีชื่อเสียงมีคนรู้จักคุณเยอะเนี่ยจะมีเงินเก็บเงินก้อนเงินนอนในบัญชีใครจะทำอสังหาริมทรัพย์ธุรกรรมการเงินอ่ะทำธุรกรรมการเงินการกู้ยืมเงินมาซื้อบ้านซื้ออะไรเงี้ยซื้อรถคุณจะได้รับสิ่งนั้นด้วยนะคะจะผ่านนะจะดูเหมือนติดขัดตอนแรกๆดูเหมือนคุณจะท้อไปแล้วอะแต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมีคนมา support ช่วยเหลือการันตีให้กับคุณได้ด้วยนะคะ ดีงาม ว้าว Temperance การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เนี่ยกรวดน้ำบ่อยๆนะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไม่ว่าจะเป็นพลังของพ่อแก่พ่อปู่ฤาษีนะบางคนครอบเศียรท่านมาด้วยแล้วก็เป็นพลังงาน Temperance เทวดานางฟ้านะคะการกรวดน้ำส่งผลไปถึง พระแม่ธรณีนะสิ่งนั้นคุณจะได้รับพรนั้นด้วย Temperance การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่การได้ renovate บ้านแต่งรถก็จะได้รับสิ่งนั้นด้วยมีเงินเข้ามา support เยอะมากนะคะเงินธุรกรรมการซื้อเงิน ธุรกรรมการเงินเกี่ยวกับการซื้อบ้านคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นด้วยนะคะพลังงานหมายเลขสิบสี่เนี่ย Temperance การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แม้กระทั่งรอความชัดเจนเกี่ยวกับความรักอาจจะดูกักกักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาจะยังไงก็ไม่ยังไงคุณจะได้รับรางวัลพิเศษที่จักรวาลจะนำส่งให้คุณคุณจะได้รับรักที่แบบเท่าเทียมกันเป็นรักที่ balance กันได้ปรับความเข้าใจปรับจูนกันได้และก็จะมีการ take action เข้าหาคุณคุณจะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่พักที่อาศัยก็สูงมากอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในที่ทำงานใหม่ได้เปลี่ยนที่พักที่อาศัยใหม่อย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือคุณจะได้พบเจอพลังงานของคนรักเนี่ยในการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการไปอยู่ในที่ใหม่ๆก็ได้ด้วยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แบบเนี่ยเปลี่ยนถ่ายพลังงานจากได้ย้ายออกจากที่เก่าๆเพื่อจะได้ไปอยู่ในที่ใหม่ที่เป็นเป็นที่ที่มีความสุขที่แบบทำให้คุณได้เก็บเงินเก็บทองมีกินมีใช้อะไรที่รู้สึกว่าไม่มีกินมีใช้เงินเข้าซ้ายออกขวาหลังจากนี้ไปนะคะเนี่ยคุณจะมีเงินเก็บเงินก้อนนะเนี่ยเงินที่จะเข้ามาเมื่อก่อนอาจจะดูเหมือนพลังงานช็อตเนาะมีต้องวางแผนการใช้เงินเป็นอย่างดีสุขภาพที่คุณเป็นอยู่เนี่ยจะได้รับหมอการรักษาจากหมอที่ดีการเยียวยาการรักษาได้เจออะไรที่มันถูกที่ถูกทางนะคะเนี่ยลากยาวไปตั้งแต่ถึง เดือนธันวาคมเนี่ยจะเด่นชัดมากๆภายใน สามสี่ เดือนข้างหน้าเนี่ยทุกอย่างจะแบบถึงเดือนพฤษภาคมอ่ะมีเกณฑ์การเงินการคนกันเข้ามา support คุณสูงมากเลยนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับ พลังงาน Five of Pentacles ห้าเหรียญนะคะธาตุดินมังกรพฤษภกันผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนได้ด้วยเป็นพลังงานของความขาดแคลนนั่นแหละแต่คุณจะได้หลุดพ้นจากความขาดแคลนทั้งเรื่องการเงินภาระหนี้สินนะคะที่มันอยู่กับคุณมานานเนิ่นนานและบางคนนี่แบบโอ้โหหลาย แปดเดือนเก้าเดือนขึ้นไปได้ด้วยเช่นกันที่อยู่มาเนิ่นนานคุณจะได้แบบหลุดพ้นจากสิ่งตรงนั้นหรือความรักนะจะมีคนมาตามตื้อตามง้อความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับคุณด้วยยอมมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรยอมมาตามคุณเอาใจคุณเป็นพลังงานของคุณเมินเฉยคุณหันมารักตัวเองแล้วคุณจะได้รับคนที่แบบนะอาจจะรอคอยคนที่แบบหึงหวงเนี่ยรักมากหวงมากหึงมากอยากให้เป็นแบบคนแบบนี้บ้างฉันอยากเจอรักแบบคนที่ใส่ใจฉันมีฉันคนเดียวนิ่งอยู่กับฉันหรือหึงหวงฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยตามตื้อฉันหน่อยแล้วคุณจะระวังจะมีคนที่มาติดคุณมากเลยด้วยเสน่ห์ของคุณเนี่ยนะคะจะมีคนเข้ามาติดคุณเนี่ยไม่ไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนด้วยทั้งติดทั้งห่วงแฟนทั้งรักแฟนทั้งคลั่งไคล้หลงไหลคุณเลยนะคะพลังงานของรักทางไกลได้ด้วยคนที่อยู่ในคนละซีกโลกเมืองหนาวได้ด้วยเช่นกันนะพลังงานตรงนี้นะอะไรที่มันเป็นภาระหนี้สินที่ผ่านมาพลังงานของการขาดแคลนความทุกข์กายสบายใจสุขภาพไม่ค่อยดีนะมันจะดีขึ้นไปตามลำดับนี่คือรางวัลที่พิเศษที่จักรวาลเขาจะมามอบให้กับคุณทำบุญเพิ่มเติมให้กับน้องหมาน้องแมวจรจัดนะคะทำบุญให้กับคนพิการคนติดเตียงขอขมาขอพรบุปการีพระในบ้านนะปฏิบัติธรรมเนี่ยในช่วงออกพรรษาไปแล้วอาจจะปฏิบัติธรรมสัก สองสาม วันอ่ะหรือทำบุญใส่บาตรนะประมาณสักสามวันเจ็ดวันติดกันเนี่ยคุณจะได้โชคลาภเงินก้อนก้อนโตด้วยใครรออสังหาริมทรัพย์บ้านพร้อมที่ดินคุณจะได้รับสิ่งนั้นด้วยอาจจะมีคนคนรักคุณมาเปย์ support คุณตรงนี้ด้วยนะคะ อ่าห้าดาบ บุญธรรมกรรมแต่งนะพลังงานของโอ้โหคุณสู้คุณ fight มาตลอดแล้วทำไมคุณจะไม่ได้รับสิ่งที่ชนะบ้างพี่หมอเชื่อเลยว่าใครที่คิดไม่ดีไม่ซื่อกับคุณจะแพ้ภัยตัวเองไปจักรวาลจะทำให้คุณได้หลุดพ้นนะห้าห้าเหรียญกับห้าดาบนะความพยายามไม่เคยทำร้ายใครความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นและที่สำคัญคุณเป็นคนที่มีความพยายามความขยันความอดทนสูงมากคุณผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาและทุกอย่างทุกครั้งคุณก็ต้องผ่านมันไปได้อีกเนี่ยเห็นไหมคะคนอื่นอะแพ้ไปหมดแล้ว ตามห้าดาบนะคุณถือสองดาบเลยคุณชนะเลยใครที่คิดไม่ดีไม่ซื่อกับคุณหรือแม้ว่าการแข่งขันการสู้รบกับใครก็แล้วแต่คุณจะได้รับความชัยชนะตรงนั้นถ้าเป็นนักรบก็นักรบชนะเลิศอะได้ปักธงอะอยู่บนที่สูงสุดอะคุณได้ยึดทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นของคุณเหมือนเดิมแล้วหรือใครที่เคยอยากเอาชนะคุณต้องการเอาชนะคุณหรืออะไรก็แล้วแต่คนเหล่านั้นจะแพ้ภัยตัวเองไปเขาไม่สามารถที่มามาเอาชนะคนที่คิดดีทำดีพูดดี ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่นหรือเป็นคนที่กตัญญูอย่างคุณได้หรอกค่ะคุณเป็นคนที่มีความกตัญญูต่อบุปการีมากด้วยและที่สำคัญนะคุณจะได้รับสิ่งนั้นพรอันประเสริฐที่รางวัลพิเศษที่จักรวาลเขาเห็นความกตัญญูของคุณนะคะเขาจะส่งมอบให้กับคุณคนที่คิดไม่ดีไม่ซื่อมาก๊อปปี้ทุกสิ่งทุกอย่างมาเลียนแบบคุณนะทำไม่ได้เหมือนคุณแล้วก็นะคะเอาสิ่งนั้นออกไปจากคุณไม่ได้ด้วยขอพลังงาน The Wheel of Fortune โชคชะตาเป็นของคุณแล้ว ชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี รับราชการหรือทำงานแฟรนไชส์อสังหาริมทรัพย์ มีธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่โตจะขยับขยายธุรกิจ คุณก็ขยับขยายได้ด้วย หรือทำงานเกี่ยวกับ law ของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินคุณจะสำเร็จ รอสอบบรรจุราชการคุณจะได้รับสิ่งนั้น เหมือนชีวิตเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ หรืออาจจะมีเกณฑ์มีโชคมีลาภถูกหวยถูกรางวัลได้ด้วยมีเงินมาแบบหมุนเวียนธุรกิจของคุณได้ด้วยเช่นกันเนี่ยโชคชะตาของคุณอะมาถึงคุณแล้วพลังงานคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะมีเลขสิบเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เห็นไหมเนี่ยโชคชะตาพลิกผันเป็นกงล้อแห่งชีวิตที่มันพลิกผันให้คุณแบบอะไรที่มันติดขัดขัดสนเมื่อเมื่อที่ผ่านมาชีวิตเหมือนตุยแล้วเกิดใหม่เห็นไหมพี่หมอก็ช่างวางตำแหน่งไพ่ได้ตรงกับ The Death มากเลยนะคะ ตุยแล้วเกิดใหม่ได้รับชีวิตที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จะได้พบเจอคู่รัก twin flame ของคุณด้วย คู่ที่โชคชะตาฟ้าลิขิตนำพาให้มาเจอกันเห็นไหมคะ เนี่ยเป็นพลังงานของได้พบเจอรักแท้ของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ประตูวิวาห์ของคุณเปิดด้วยนะนะคะเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวพบเจอคนรักได้ด้วย หรืออาจจะเจอกันแล้วก็กลับมาวนมาเจอกันอีก ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณโชคดีทั้งหมดเลย ถ้าเป็น The Wheel of Fortune ออกมาแล้วโชคดีการงานการเงินความรักสุขภาพของคุณมาครบ นี่คือรางวัลพิเศษที่คู่ควรมากที่คุณจะได้รับจากเบื้องบนเห็นไหมคะ Page of Wands โอ้โหแน่นอนได้รับแน่นอน ได้รับได้ได้หิ้วได้ได้ห่อด้วยนะคะ พลังงานของเด็กถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ด้วยความรู้ความสามารถความมีปัญญาของคุณ ความมีพรสวรรค์ของคุณ คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ การมองการเดินทางขยับขยายธุรกิจไปต่างประเทศต่างจังหวัดที่เป็นแฟรนไชส์ของคุณ ก็จะประสบความสำเร็จด้วย เด็กถือไม้เท้าเนี่ยการศึกษาศึกษาต่อต่างประเทศ การรอวีซ่าการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรือแม้แต่กับคนรักของคุณตามเอกสารวีซ่าการแต่งงานคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นด้วยนะคะ เป็นพลังงานของ เบื้องบนเขาได้ได้ตัดสินมาเป็นรางวัลชีวิตรางวัลพิเศษของคุณ ที่จักรวาลกำลังนำส่งให้การงานคุณเด่นชัดมากเลย คุณเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่ได้มากกว่าคนที่เป็นวัยเดียวกันนะ ได้เร็วมากเลยค่ะ โอ้โห ที่สำคัญ Lover ลัคนาราศีเมถุนได้พบเจอรักแท้ พรหมลิขิต destiny บุพเพสันนิวาสให้คุณได้พบเจอความรัก ได้พบเจอประตูวิวาห์เนี่ย โชคชะตาฟ้าลิขิต ให้เจอคนรักของคุณ เป็นรักแท้ของคุณด้วย ถูกตาต้องใจ เมื่อก่อนเป็นรักที่ต้องมีทางเลือกอะไรเลือก แต่ทุกอย่างมันเป็นเวลาที่ถูกที่ต้องที่เหมาะสมนะคะ คู่ควรที่สุดกับคุณเลย perfect timing lucky in love lucky in game มาเป็นให้กับคุณแล้วทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยการได้ partner คู่ร่วมลงทุน ธุรกิจของคุณก็จะดีมากๆด้วยจะก้าวไปได้ดีมากเลย มีคน support ดูแลอยู่เบื้องหลังที่ดีงามมาก The Lover โอ้โหสุขสมบูรณ์ abundance สุดๆ ความสุขความสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือเนี่ย The Fool อะพลังงานมันชัดเจน แล้วก็เป็นพลังงานของได้พบเจอรักแท้ด้วยนะคะเนี่ยพลังงานที่เป็นรักทางเลือกตัวเลือกมาก่อน แล้วคุณจะได้ยืนหนึ่ง คุณจะได้พบเจอคู่ของคุณที่มาถูกที่ถูกเวลาถูกต้องที่สุด ขอดูใต้สำรับค่ะ ว้าวแน่นอน พบเจอสายเปย์นะเนี่ย เปย์อสังหาริมทรัพย์บ้านพร้อมที่ดิน คุณจะได้พบเจอรักที่โรแมนติก โรแมนติกสุดๆเลยอัศวินถือถ้วยนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันได้ด้วย ผู้ที่เกิดเนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบห้า บวกขึ้นไปถึง สามสิบห้า บวก สี่สิบ บวกได้ เนี่ยคุณจะมีใครรอมาขอโอกาส มามอบความรักในครั้งนี้คุณได้รับเนี่ยรางวัลพิเศษจากจักรวาลเลยคุณดูสิคะแบบโหข้ามน้ำข้ามทะเลมามอบให้กับคุณเลยมีคนมาจะคุกเข่าขอคุณแต่งงานด้วยนะพลังงานตรงนี้อัศวินถ้วยนะคะ จะได้รักที่โรแมนติกเสน่ห์ของคุณอะดึงดูดรักแท้คู่แท้ที่เป็นคู่ twin flame soulmate ของคุณอะนะคะมาเข้ามาในชีวิตของคุณเนื้อคู่เลยเนื้อแท้เลยเนี่ยเป็นสาย support เป็นผู้ให้โดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนใดๆทั้งสิ้นคุณได้รักที่เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาสูงมากเลยอะนะพลังงานของคุณคู่ควรได้รับสิ่งนี้ว้าวโอ้โหแน่นอนค่ะแต่งงานแต่งงานแน่นอนเลยพลังงานที่แบบจะมีคนมาคุกเข่าขอคุณแต่งงานพร้อมสร้อยแหวนเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมคะนักอสังหาริมทรัพย์สร้างบ้านซ่อมคอนโดขายผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันในธาตุดินมังกรพฤษภกันใครเดินทางมาหาคุณเนี่ยพี่หมอเชื่อเลยว่า รักคุณสุดจิตสุดใจแล้วประตูวิวาห์ของคุณเปิดเห็นไหมคะใครเตรียมตัวที่จะให้กำเนิดบุตรพ่อแม่พี่น้องครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขสิบถ้วยนะคะพลังงานของสิบถ้วยแล้วมาสิบเหรียญและเป็นพลังงานของอัศวินถ้วยเนี่ยคุณจะได้รับรางวัลจากจักรวาลท่านมาประทานพรให้กับคุณนะคะ พลังงานของธาตุลมเมถุนตุลกุม Two of Swords เป้าหมายจุดยืนที่คุณโฟกัสไว้คุณจะได้รับสิ่งนั้นและที่สำคัญนะจักรวาลเขาส่งมอบรางวัลพิเศษมานี่เขาเลือกแล้วคุณคือผู้ถูกเลือก ถูกเลือกอย่างแท้ทรูจริงๆด้วยถูกเลือกให้ได้รับความ abundance ความสุขในชีวิตมั่งมีสีสุขอุดมสมบูรณ์คือคุณต้องได้รับอ่ะคุณคือผู้ถูกเลือกเห็นไหมคะผู้ที่เกิดใน ธาตุลมเมถุนตุลกุมมีเลขสองเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยเช่นกันโอ้โหแน่นอนค่ะคุณได้รับสิ่งนั้นตรงตรงเป้าหมายเลยตรงจุดยืนคุณเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายพลังงานของการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวการแต่งงานมั่นหมายมีคนมาคุกเข่าขอคุณแต่งงานคุณเตรียมตัวเลยรับสิ่งนี้เลยค่ะสิ่งที่รางวัลพิเศษจักรวาลเขานำส่งให้คุณอะนะคะเตรียมตัวได้รับเงินรับทองการ support จากคนรักนะถูกรางวัลถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็เป็นไปได้ด้วยนะคะเนี่ยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานอาวุโสคุณจะได้รับสิ่งนี้เห็นไหมคะพลังงานของความโชคดีทั้งนั้นเลยที่มาเยือนคุณนะคะบอกแล้วว่าเป็นพลังงานของ perfect timing ของคุณมากในช่วงเวลานี้ไม่มีใครแบบได้รับพลังงานดีๆที่สุดเท่าคุณแล้วค่ะเป็นพลังงานคลิปนี้ตามหาคุณและเป็นคลิปของคุณอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะหากคิดว่าพลังงานนี้ตรงและใช่เป็นของคุณก็ขอให้น้อมรับคำทำนายน้อมเมนต์คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะให้กับช่องพี่หมอแล้วก็ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นค่าครูให้กับช่องพี่หมอในคลิปนี้เป็นของคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้รับเงินแสนนะคะเนี่ยใครรอธุรกิจกันเหมือนรอคอยกันขายบ้านขายรถขายอะไรอย่างเงี้ยโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปที่พักใหม่คุณจะได้รับเงินก้อนโตเป็นเงินหลักแสนหลักล้านไปได้เลยและเป็นสิ่งที่คุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งนั้นไม่มีใครอื่นแล้วคลิปนี้เป็นของคุณนะคะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ